สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ยามมื้อแลงท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยสิมาวางเลขเด่นลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนารวมสามสูตรของแอดมินหนูน้อย แล้วก็พ่อสระแก้ว เลขเกิดกับเลขดับนะคะ แล้วก็สิมีชุดพิเศษแอดมินหนูน้อยนำท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้มาเจอพ้อกันก่อนนอนท่านผู้ชม เป็นจั่งใดท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ลาวพัฒนา โชคหมานกันบ่งวดที่ผ่านมา บ่ได้เข้าป่าเข้าดงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าขาดทุนเด้ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่โชคหมานกันบ่ แอดมินหนูน้อยได้อยู่ท่านผู้ชม ได้ไปที่ 84 ชุดพิเศษ แต่ว่าขาดทุน ท่านใดถืกแอดมินหนูน้อยดีใจนำเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งงวดที่ผ่านมากันก่อนท่านผู้ชมว่ามีท่านใดเข้าแน่ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ ทุกเซียนที่ส่งแนวทางให้แอดมินหนูน้อย ขอบคุณหลายๆ งวดที่ผ่านมาของแม่นางเข้าไปที่เลขวินท่านผู้ชม เลขวิน เด่น เลขติด เลขติด เลขวิ่ง บ่มาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าของแม่นางเข้าไปที่เลขวิน ของเซียนราชบุรีงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ ชุดครัวเต็มลาวท่านผู้ชม ชุดครัวเต็มลาวนี่ แตกบนล่าง เด้งทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่เลือกเอาชุดนี้กะโชคหมานไปท่านผู้ชม เลขแตกทั้งบนทั้งล่าง สาวเยอรมัน เข้าไปที่ชุดรอง เข้าไปที่ 35 ตรงๆ เด้อค่ะเด้อ ตามต่อคลิปหน้าท่านผู้ชม ของพ่อจอยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งของพ่อจอย เข้าไปที่ชุดกันเนาะค่ะเนาะ เข้ามาชุดกันสองงวดแล้วเด้ท่านผู้ชม ของพ่อจอยนี่ แล้วก็วิน วินบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ วินบ่เข้าท่านผู้ชม เลขออก 435 ชุดสรุปนี่ท่านผู้ชม ชุดสรุปฟันรูดของแอดมินหนูน้อย บ่มาเด้อค่ะเด้อ หลุดท่านผู้ชม เอา สำหรับท่านใดถืกดีใจนำ สำหรับคลิปนี้ มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งทางตัวเลขท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบอย่าลืมกดติดตาม บ่มักเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชม ฝากคุณพ่อคุณแม่นำท่านผู้ชม ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไอดีไลน์ NOO1599 นะคะ ท่านใดที่บ่ทันเข้าบ้าน เข้าบ้านเด้อค่ะเด้อ เอามาเบิ่งแนวทางกันเลยนะคะเนาะ ใบแรกก็จะเป็นเลขเด่นทั้ง3สูตรของแอดมินหนูน้อยนะคะ เบิ้งท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา เด่นเดินดี กอดข้อกันมาทั้ง3ตัว เลขออก435เนาะท่านผู้ชม มาทั้ง3ตัวมันก็ไปบ่เป็นแล้วท่านผู้ชมเลขเด่นกอดข้อกันมาเลขติดบนล่างท่านผู้ชมเลขติดบนล่างเลขชนกันไปที่4ท่านผู้ชมชนกันไปที่4เลขเด่นชนกันมาอีดีท่านผู้ชมเลขออก48 3สูตรนี่จับวิ่นกันได้เลย เด่น2ตัวมา1ตัวนี่ท่านผู้ชมละแอดมินหน่อยย่านมันบ่มา มันดันมาเด้ท่านผู้ชมมันดันมา ดันมาที่เด่น8นะท่านผู้ชม เด็กเด่นกอดข้อกันมา เอามาเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้เลขชนกันเด้อค่ะเด้อบ่รู้ว่าสิมาบ่เลขชนกันนะคะ เลขเด่นเดินดีงวดนี้ได้4 5 6เลขติดบนล่าง185เด่น2ตัวมา1ตัวได้เด่น9กับ5ท่านผู้ชมเบิ่งเลขมันชนกันที่5 3สูตรชนกันทั้ง3สูตรนะคะงวดนี้สิมาบ่ท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อต่อมาชุดพิเศษ ชุดพิเศษท่านผู้ชม ชุดพิเศษ เข้าอีหลีท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา เข้าไปที่84ตรงๆมาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชมชุดพิเศษเด่น6 7 1 2 6คู่เด่นนะคะ6 7 6 1 6 2 7 1 7 2และ12ชุดกันนะคะ9 0 4 5ก็จะมี90 94 95 04 05และ45มันชนกันอยู่เด้ท่านผู้ชมมันชนกันไปที่เลขเด่นแม่นบ่เลขเด่นเดินดี4 5 6มันชนกันตั้งหลายตัวดิท่านผู้ชมชุดพิเศษ ติด4ก็จะมี94 94 04ติด5ก็มี95 05 45ติด6ก็มีดิท่านผู้ชมชนกันแทบทุกตัวท่านผู้ชมสำหรับชุดพิเศษเอาตามต่อท่านผู้ชมชุดพิเศษงวดนี้สิเดินต่อบอแต่ว่าถ้าชุดพิเศษนี่ถ้าเดินต่อนะท่านผู้ชมตามสถิติ3งวดเคยเข้าด้วยค่ะเด้อ3งวดท่านผู้ชมต่อมากันเลยนะคะเนาะ ต่อมาพ่อสระแก้วท่านผู้ชม พ่อสระแก้ว พระเอกเลขเกิดกับเลขดับ เป็นพระเอกในช่องเลยท่านผู้ชม อันนี้ของพ่อสระแก้ว แอดมินหนูน้อยขอบคุณแนวทางของพ่อสระแก้วด้วยค่ะเด้อที่ส่งต่อแนวทางให้แอดมินหนูน้อยแอดมินหนูน้อยกะมาส่งต่อให้พ่อแม่พี่น้องต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของพ่อสระแก้วด้วยค่ะเด้อพระเอกเลขดับและเลขเกิดท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาดับบน4ดับล่าง0ดับเอาอยู่ท่านผู้ชม ดับเอาอยู่ทั้งบนและล่างสำหรับเลขดับนี้ท่านใดบ่มักเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อท่านใดมักกะเบิ่งไว้เป็นแนวทางท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขเด่นวิ่งรูดของพ่อสระแก้วเข้าไปที่เด่น4กับ5 4กับ5มาเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าจับคู่บ่เข้าดับอยู่ทั้งบนทั้งล่าง เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งงวดนี้ของพ่อสระแก้วเลขเด่น2 4 3จับคู่นะคะก็จะมี 29 39 49 25 35 45 27 37 และ 47 เน้น 3 หางนะคะ 29 25 27งวดนี้ของพ่อมีชุด 3 ตัวนำท่านผู้ชมพ่อสระแก้วจับชุด 3 ตัวมาให้นำก็คือ 2 4 5 3 4 7 เลขดับนะคะ เลขดับท่านผู้ชม ดับบนคือ0นะคะ ดับล่าง2นะคะเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อสำหรับแนวทางของพ่อสระแก้วท่านผู้ชมอ่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งสบู่ยาสีฟันกาแฟเด้อค่ะเด้อแล้วก็เซรั่มท่านผู้ชม สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ มาสั่งยาสีฟันนำแอดมินหน่อยไปใส่ด้วยค่ะเด้อแล้วก็เซรั่มสลายฝ้านะคะ สบู่สมุนไพร 100% สลายฝ้านะคะสำหรับเซรั่มนะคะขวดละ 250 บาท สบู่ก้อนละ 250 บาท 1 ชุด 400 บาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็กาแฟก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาชะงุ้มนะคะ โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะ ส่วนเขาชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่น ปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ กาแฟกล่องละ 260 บาท บรรจุในกล่อง 15 ซองนะคะ สำหรับสบู่กุนต้าระเบิดที่ขายแพ็คละ 190 บาท ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคหมานทุกทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ